พี่ปุ๊กปิ๊กค่ะ วันนี้ทำเทคนิค open ค่ะ เกิน 10 ปีแล้วค่ะ พี่ว่าปลายมันไม่ค่อยพุ่ง อยากได้ทรงแบบปลายพุ่งอะค่ะ แล้วตรงนี้มันดูไม่ค่อยตรง มันจะเบี้ยวๆนิดนึง
รูจมูกชัดด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ มันเป็นหมูเนาะ
ก็คือรูจมูกมันเปิดขึ้นเนาะ
ใช่ค่ะ คุณหมอก็อธิบายละเอียดค่ะ คุยกันเป็นชั่วโมงเลยค่ะ
ก็เลยได้ภาพนี้มาเนาะ
ใช่ค่ะ
สะท้อนแสงไหม เวลาออกแดดเห็นเป็นใสๆเลยใช่ไหมแรงจากเล็บยังไงเราต้องลดความสูงลงมาหน่อยนึง
พี่บอกหมอว่าพี่ขอดูได้ไหม ขอจับความนิ่มอะไร ไม่ให้พี่ดู พอไม่เรียบเลยอะเปิงมันเวลาพี่จับดูแล้วแบบมันเป็นคลึกคึกคักโอเคมากเลยค่ะ ไม่เจ็บเลยค่ะ คุณหมอมือเบามากเลยค่ะ
เห็นพี่ปุ๊กปิ๊กเห็นรูปทรงหรือยังครับ
เห็นแล้วค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับ
ถูกใจค่ะ ตรงเล็บเลยค่ะ
มัน เหมือนที่ออกแบบเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้